เคยคิดไหมครับว่าถ้าห้องเรียนของเรากลายเป็นโลกผจญภัยใน VR มันจะเจ๋งขนาดไหน คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีการศึกษายุคใหม่เลย นี่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดานะครับ แต่มันคือการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่สมจริงมาก แล้วเขาเปลี่ยนตำราเรียนให้กลายเป็นโลกเสมือนจริงที่น่าค้นหาได้ยังไง มาดูกันครับ ก็เพื่อที่จะแน่ใจไงครับว่าเนื้อหาในเกมเนี่ยตรงกับที่เรียนในห้องเป๊ะๆเลย เห็นชัดเลยนะครับว่ามันเปลี่ยนจากการท่องจำเฉยๆ มาเป็นการลงมือทำจริง หัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องสนุกครับ พอสนุกปุ๊บ การเรียนรู้มันก็ดีขึ้นเอง เบื้องหลังความสนุกเนี่ยเขามีหลักการออกแบบสำคัญอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำแล้วก็ดึงให้คนอยากเข้ามามีส่วนร่วมจริง พอมีของดีแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วจะโปรโมทยังไงให้เข้าถึงคนได้มากที่สุด เขาเลยใช้การตลาดดิจิทัลหลายช่องทางเลยครับ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด ก็เพื่อสร้างการรับรู้ให้คนสนใจเข้ามาใช้เกมนี้กันอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงคำถามที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้กันบ้าง คำถามแรกเลยเกม VR เนี่ยมันช่วยให้เรียนดีขึ้นได้ยังไงกันแน่ มันสร้างประสบการณ์ที่สมจริงครับ เลยทำให้เข้าใจและจำเนื้อหาได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วทำไมเกมการศึกษาต้องใช้การตลาดดิจิทัลด้วยล่ะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ สำคัญสิครับ เพราะมันช่วยให้เกมเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้เร็วและมีประสิทธิภาพมาก แล้วถ้าอยากเล่นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรไหมครับ ใช่ครับ ต้องมีแว่น VR ถึงจะได้รับประสบการณ์ที่สมจริงแบบเต็ม แล้วเขามีแผนจะขยายไปสอนในระดับชั้นอื่นๆ ด้วยหรือเปล่าครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นวิจัยและวางแผนครับ เพื่อต่อยอดไปยังระดับชั้นอื่น ๆ ต่อไป คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ VR จะกลายเป็นห้องเรียนแห่งอนาคตจริง ๆ หรือเปล่า